สวัสดีครับมื้อนี้พ่อกับผมช่างยอดคือเก่าเนาะ หากินตามภาษาครับผม ก็มื้อนี้มาลบพาพี่น้องมารอปลาไหลครับ ปลาไหลก็ น้าสร้างครับผมน้าสร้างที่เคยเฮ็ดบ้านน้ำกันนี่แหละครับเพิ่นมานอนนาก็เลยออกมาหาเพิ่นนะครับเนาะ เนี่ยครับหมายครับ หมายนี่ เนี่ยครับ ใส่ไปพูนใส่หาลังครับผม ก็มาลุ้นมายามกันว่าสิหมานบ่นะครับเนาะ แต่ว่าผมแนมเห็นแล้วครับหลังนึงที่ผมใส่ไว้ขวดนะครับ ขวดลงไปอุดใส่หูเลยครับนั่น ครับเดี๋ยวเขาจะยามหลังนี้ก่อนครับเนี่ยหลังแรกนะครับ ตรงไหนเนาะ หลังนี้ซื้อๆครับ หลังนี้อยู่ซื้อครับนี่ เป็นหูใต้น้ำครับผม ไปเบื้องหลังนั่นครับ ฝนกับสีมาแล้วพี่น้อง เอาครับอยู่ถึงเขาตกแล้วครับผมว่ะขาวๆว่ะ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะครับนี่ บ่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง จบบ่ก็บ่รู้นะครับเนาะหมามืดเลยครับฝนนะครับ ไปครับผม หูนี่หูยังงามเลยครับเนี่ย โอ้ หกเนี่ยได้สิน้อย เนี่ยครับ อุดลงไปแล้วครับเนี่ย ผมรู้ครับ ผมไม่ได้อุดไว้ได้ครับเนี่ยมันดึงลงไปครับเนี่ย มายามน้องกันพี่น้อง ฮึบ เอาที่โซกสีมานบ่ โอ เค เนาะ เอาออกก่อนครับ ลงไปนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือบ่ตึงครับนี่ ตึงแล้วครับตึงแล้วครับ ตึงอยู่ครับตึงอยู่แต่ว่าบ่สู่มือครับ บ่สู่มือครับ ขึ้นมาอยู่ครับขึ้นมาอยู่ครับ ตึงตึงนี่ซื้อหากบ่ดึงสู่มือครับ มามาลายขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาให้ลาขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ใส่สวยครับผม ใส่สวยเลยพี่น้อง ใส่สีสวยเลยครับ ใส่สีสวยแล้วครับ ครับ สวยแล้วครับ สวยเลยพี่น้องไง สวยสวย โอ้สูงมือปันใดครับหลังนี้เอาง่ายครับมัน อาจจะกินลึกครับ ใส่ถุงแป๊บนึงครับพี่น้อง ใส่สวยใส่สวย กินแต่โดนแล้ว ว่าเขาทุงครับ เขาทุง หางบ่เขาให้คนบ้าน ขออนุญาตใส่ถุงแป๊บนึงครับผม มาย้อมเข่าถุงได้ห่าง อืม สวยครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่นี่มันหุบอะไรวะครับนี่ ไปครับพี่น้อง ไปเบื้องหลังทั้งพุ่นอีกครับพ่อทั้งหน้าผมพุ่นละสามหลังครับ ปึ๊บ โอ้สันไหลปึ๊บ ยางของตรงน้าพี่ดอกครับ ไก่เติมนี่ครับพาพี่หาน้อง วนมาแล้วครับว่ะ ขาวมาเลยครับ ขาวมาเลยครับ เขาเพิ่นเริ่ม เหงาแล้วครับเนี่ย บรรยากาศดีหลายว่าที่ไทยพี่น้องมึงอยู่ครับ ที่ผมมาใส่เมื่อนี้นี่ อยู่กับติดเขาเลยครับอยู่ติดติดภูเลยครับนี่ เขาเขียวครับนั่นลูกไง นี่ท้ายพี่น้องเบิ่งอยู่ครับ อากาศดีหลายครับผม เอาข้าวๆมันกันเนาะ เขางามเลยครับ เบ็ด เบ็ดเบ็ดเบ็ด อยู่ฝากพูนกอไผ่บ่ครับอีกสองหลังครับผม ใส่ไว้แต่ว่าหูบ่ใหญ่ครับ ใส่อยู่นี่สามหลัง จังไดเนาะ หลังนี้เป็นหูใต้น้ำ คือว่าเนาะ หลังนี้บ่ดึงครับ หลังนี้บ่ดึงครับเลย พี่น้องอยู่ใต้นี่แหละครับ หลังนี้ได้ใส่บ่เนาะเนาะ ได้ใส่ครับ บ่ได้ใส่ครับ พี่พี่ หลังนี้ นี่หลังนี้เป็นตึงๆนะครับนี่ นี่ครับ ไปลงไปเบิ้งน้ำกันครับผม พี่พ่อน้องไปเบิ้ง เบิ้งน้ำกันนะครับ เป็นจังได ปุ๊บ ลงน้ำกัน ครับ ว่าห้องแล้วคักไหนครับ นี่มันเป็นจังได โอ้บ่บ่ตึงหรอกครับนี่ ตึงอยู่ครับตึงอยู่ครับ ตึงอยู่พี่น้อง กินมาครับ มาแล้วครับหลังนี้ สู่มืออยู่ครับ สู่มือครับ สู่มือพี่น้อง สู่มือพี่น้อง ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ใส่ สีสวยครับใส่ไว้ไงครับผม ครับ ใส่ไว้ไงครับ ใส่สีสวยแล้วครับนี่ ใส่ไว้ไงครับ ขึ้นยากพี่น้องเลย โยนป่าขึ้นไปก่อน เดี๋ยวครับ ยากหลายอุ๊บ สองแต้ม สองแต้มสองแต้ม ฮึบขึ้นไปอีกก้อนครับ สองแต้มพี่น้อง สองแต้มครับผม เต็มแล้ว สวยๆ ไปแล้ว แต้มพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สองแต้มแล้ว ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้พี่น้องสองแต้มแล้วครับ สวยๆพี่น้องสองแต้มครับ สองแต้มแล้วไปครับ ครับ ให้สองแต้มครับสองแต้มไม่เยอะหรอกครับ ครับ สร้างปัญหามาได้บ่ว่าซั่น เบิ่งอีกหูนี้นะครับเนาะ หลังสุดท้ายบ่ดึงครับ บ่ดึงครับผมหลังสุดท้ายยังอยู่คือเก่า พี่น้องเห็นอยู่เนาะ บ่ดึงครับ เหมือนแล้วครับเบ็ดอยู่นี่ อาจจะมีอยู่ไกลพูนอีกสองหลังครับผม งานไก่แน่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศเขาครับผมงามเลยครับเขาลูกนี้ครับ ลูกนี้เป็นเขาเขียวนะครับเนี่ย นี่แหละครับเขาเขียวครับผม ผมอยู่ติดเลยครับนะ นาสร้างเพิ่นอยู่ติดเขาเขียวเลยครับยาวไปฮอดปูน เขาเขียวครับ อันนี้มันยังมันอยู่ที่ต่ำครับผมต้องไปท้ายใกล้ๆครับ งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวผมจะท้ายเบิ่งไหมเนาะฝนลงเม็ดแล้วครับ อันนั้นก็สิขอ อ่าฝากพี่ฝากน้อง ค่าฝนตกก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะฝนไหลด่างมาแล้วว่า ฝนไหลมาแล้วครับ <laughs> คำใดบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม ภาษาชาวบ้านเนาะครับเนาะ ขอโทษหลายๆเมื่อนี้ก็ ก็สิ คลิปก็คือสิอยู่ได้ซ้ำนี้ครับผมก็มีโอกาสก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งไหมนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม